สวัสดีค่ะนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ รายวิชา EDU 4301 และ 4302 นะคะ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู เป็นรายวิชาสำหรับนักศึกษารหัส 55 ถึง 59 นะคะ ในภาคต้นปีการศึกษา 2554 นะคะ นักศึกษาเป็นหลักสูตรที่เป็นหลักสูตร 55 ถึง 59 มีคำอธิบายรายวิชาในการฝึกประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันกับในส่วนของรายวิชาอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า ดูจากคำอธิบายรายวิชาแล้วนะคะ จากคำอธิบายรายวิชานักศึกษาจะเห็นว่านะคะคำอธิบายรายวิชาของนักศึกษาเองนะคะ EDU 4301 และ 4302 นะคะ Practicum 1 Practicum 2 ของนักศึกษาเองจะมีรายละเอียดข้อมูลหรือคำอธิบายรายวิชาที่ไม่เหมือนกันกับของ รหัส 60 ถึง 62 นะคะ จริงๆก็คือนักศึกษาแต่ละรหัสก็จะมีคำอธิบายรายวิชาหรือหลักสูตรที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นอยากให้นักศึกษาเนี่ยทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลในส่วนของหลักสูตรของตัวท่านเองนะคะ เช่นตัวของ Practicum 1 ของตัว EDU 4301 เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการศึกษาข้อมูลชุมชน เรื่องของการสำรวจบทบาทหน้าที่นะคะ โครงสร้างองค์กร การสังเคราะห์ข้อมูล การศึกษาข้อมูล แล้วก็การสรุปข้อมูลนะคะ ในขณะเราจึงมีเรื่องของแผนการสอนแค่ 2 แผนการสอนเราไม่ได้เน้นสอนนะคะ แล้วเราก็มาให้ความสำคัญใน Practicum สอน ซึ่งมันบังคับว่ามันต้องมีการจัดการเรียนรู้อย่างน้อย 5 ครั้ง ซึ่งคณะก็เลยกำหนดว่าเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้เราก็ให้ทดลองสอนทั้งหมด 8 แผนนะคะ ซึ่งจากตัวคำอธิบายรายวิชาตัวนี้นะคะ เราก็จะทำให้เราสามารถที่จะฝึกประสบการณ์ได้อย่างเป็นประสิทธิภาพนะคะ โดยขอบข่ายตัวรายวิชานะคะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า รอบนี้ 1/64 นะคะ นักศึกษาจะออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 9 กรกฎาคมนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็สำหรับใครที่มีการกลับเข้ามาศึกษาต่อนะคะ ก็เข้ามาตัดเรียนตามตารางเรียน คราวนี้ถ้ากรณีที่นักศึกษาเรียนกับนักศึกษาชั้นปีอื่นที่ไม่ได้มีการ ออกฝึกนะคะ นักศึกษาก็ต้องติดต่ออาจารย์ผู้สอนด้วยนะคะ เพื่อให้ทราบว่าระหว่างนี้นักศึกษาอยู่ระหว่างการฝึกประสบการณ์นะคะ ส่วนใครที่รายวิชานี้เหลือเป็นวิชาฝึกตัวเดียวแล้วตัวถัดไปจะเป็นภาคเรียนถัดไปนักศึกษาก็กลับมาแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการฝึกในภาคเรียนต่อไปนะคะเรามีชั่วโมงปฏิบัติงานอยู่ที่ 90 ชั่วโมง คิดยังไงคิดก็คือ 6 ชั่วโมงต่อวัน สัปดาห์ละ 5 วันนะคะ รวมแล้วก็คือ 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะคำนวณไว้อยู่ที่ 3 สัปดาห์ แต่เราเผื่อเหลือเผื่อขาดจากการหยุดวันนักขัตฤกษ์หรืออะไรต่างๆ เราก็ส่งนักศึกษาออกฝึกทั้งหมด 4 สัปดาห์นะคะ โดยกระบวนการของการลงเวลาภาคเรียนนี้นะคะ เอกสารทั้งหมดนะคะ จะต้องจัดส่งในรูปแบบของไฟล์นะคะ ชี้แจงไปแล้วนะคะ อย่าลืม เราถือว่านักศึกษาต้องมีความพร้อมก่อนการที่จะเข้าเรียนดังนั้น เราถือว่า 7:30 น.สำหรับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพถือว่าสายนะคะ และ9การทำบัญชีลงเวลาอย่าลืมว่าเราต้องแยกรหัส ถ้าโรงเรียนใดใช้กระบวนการของการสแกนนะคะ ทั้งบัตรทั้งลายนิ้วมือ แล้วสามารถพิมพ์เอาได้ใช้ตัวนั้นเป็นแบบบัญชีลงเวลาได้เลย ไม่ต้องจัดทำใหม่นะคะอ่ะคราวนี้มาดูในตัวการจัดทำเอกสารนะคะ ภาคเรียนนี้มีความพิเศษนะคะ เราเตรียมความพร้อมสำหรับการนำเสนอนะคะ เอกสารต่างๆ โดยการอัปโหลดเอกสารผ่านระบบการฝึกนะคะ หรือที่เราเรียกมันว่า EDU Internship Online นี่แหละนะคะนักศึกษาหลายคนน่าจะเข้าไปอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้ว ใครถ้ายังมีปัญหาเรื่องของการเข้าระบบสามารถติดต่อนะคะ ประสานงานกับอาจารย์ได้อีกครั้งหนึ่ง เอกสารทั้งหมดจะถูกเก็บลงไปใน Google Drive ของนักศึกษาตามรูปแบบรายการเอกสารที่ต้องนำส่งแยกโฟลเดอร์ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็เซฟลงไปในอีเมลของตัวเองเก็บไว้ในไดรฟ์ของตัวเองก่อนนะคะ เมื่อระบบเปิดตามกำหนดระยะเวลานักศึกษาก็นำลิงก์ที่เก็บเอกสารมาวางในระบบนะคะ เพื่อกดส่ง และที่สำคัญครูพี่เลี้ยงของนักศึกษาจะต้องเข้าไปประเมินให้คะแนนในระบบ ถ้าครูพี่เลี้ยงไม่ประเมินคะแนนในระบบ คะแนนของนักศึกษาจะไม่มีในส่วนครูพี่เลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดำเนิน ประสานงานกับครูพี่เลี้ยงให้ประเมินแล้วก็กดส่งนะคะ ไม่งั้นนักศึกษาก็จะไม่มีผลการเรียนในรายวิชานี้นะคะอ่ะคราวนี้ดูที่ สิ่งที่นักศึกษาต้องดำเนินการนะคะในภาคเรียนนี้นะคะในภาคเรียนนี้นะคะ สิ่งที่นักศึกษาต้องดำเนินการนะคะ ก็จะเป็น1นะคะ อันนี้เป็นหลักสำคัญอยู่แล้วที่ทุกคนต้องทำนะคะ ไม่ว่ารายวิชาใดก็คือแบบบันทึกการปฏิบัติงานทำไมเราต้องทำบันทึกปฏิบัติงาน ก็เพราะว่าเราจะได้รู้ว่านักศึกษาได้เกิดการเรียนรู้อะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานสอนหรืองานสนับสนุนวิชาการอื่นๆนะคะ อันที่2ที่เป็นหลักสูตรบังคับของหลักสูตรของนักศึกษาเองก็คือ จะต้องมีการศึกษาข้อมูลวัฒนธรรมองค์กร ต้องรู้ว่าโรงเรียนเป็นแบบไหน มีวัฒนธรรม มีความเชื่อ มีแนวปฏิบัติอย่างไร เพราะฉะนั้นทาง Practicum 1และ Practicum 2จะดำเนินการเหมือนกัน และ Practicum 2จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือไปเจาะลึกที่การดำเนินงานด้านวิชาการนะคะ ก็คือมีการบริหารงานวิชาการ งานวิชาการมีหลายด้านนะคะ งานสำเร็จการศึกษา งานพัฒนานักเรียน งานพัฒนางานที่เป็นเรื่องของการประกันคุณภาพการกำหนดหลักสูตร ซึ่งมันเป็นเรื่องของการบริหารงานวิชาการ Practicum 2ในภาคเรียนนี้นักศึกษาก็ต้องไปทำการศึกษา ดูโครงสร้าง ดูรายละเอียด และบันทึกรายละเอียดการปฏิบัติงานในแต่ละฝ่าย ให้รู้ว่างานแต่ละงานในเรื่องของที่มันเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนวิชาการ หรือที่เราเรียกมันว่า การบริหารงานวิชาการของโรงเรียนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะอยู่ใน practicum 2แล้วก็อันที่เป็นตัวบังคับก็คือการศึกษาเรียนรู้ว่าชีวิตจริง หรือการปฏิบัติหน้าที่ของครูจริงๆทำอะไรบ้างเราเรียกตัวนี้ว่าแบบรายงานการปฏิบัติหน้าที่ครูนะคะ ซึ่งมันก็จะบอกได้ว่าเราไปสอบถามเราไปสัมภาษณ์เราไปศึกษาเราไปสังเกต แล้วเรารู้ว่าครูต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง ไม่ได้แปลว่านักศึกษาต้องทำนะคะ แต่นักศึกษารู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างจากการเรียนรู้จากการสัมภาษณ์สามารถบันทึกข้อมูลลงไปในนี้ได้เลย อันที่แตกต่างกับนักศึกษาของรายวิชา practicum ในส่วนของ TED ก็คือนักศึกษาจะต้องมีการจัดทำป้ายนิเทศนะคะ ใน TED ไม่ได้มีการจัดทำป้ายนิเทศนะคะ แต่ในส่วนของนักศึกษานักศึกษาต้องจัดทำป้ายนิเทศ ป้ายนิเทศคืออะไร ป้ายนิเทศคือการที่ให้นักศึกษาฝึกการจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ มีการทำบอร์ดทำมุมความรู้ทำสื่อการเรียนรู้ ซึ่งอาจจะติดไว้ตามราวบันไดทำเป็นมุมนะคะแล้วก็ถือตัวนี้เป็นป้ายนิเทศให้นักศึกษาทดลองจัดหนึ่งลองออกแบบดูซิว่าถ้ามันไม่ใช่โปสเตอร์สำเร็จรูปนักศึกษาจะทำป้ายนิเทศออกมาในรูปแบบไหน เพื่อให้สามารถเกิดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็สิ่งที่นักศึกษาต้องทำคือการวิเคราะห์หลักสูตรรายปีนะคะวิเคราะห์หลักสูตรรายปีใน practicum 1เราบอกเราไปดูแค่ว่าหลักสูตรเขามีอะไร แต่ practicum 2เราจะเริ่มมีการวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้ แล้วก็ทำกำหนดการจัดการเรียนรู้ของตัวนักศึกษาเองนะคะกำหนดการจัดการเรียนรู้เนี่ยก็ทำ1เดือนในส่วนช่วงที่นักศึกษาไปสังเกตลองออกแบบดูซิว่าถ้าเราต้องทำการจัดการเรียนรู้ใน 1 เดือนเนี่ยเราจะต้องสอนหัวข้ออะไร จุดประสงค์อะไรมีรายละเอียดในแบบฟอร์มที่นักศึกษาศึกษาในคู่มือแล้วนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือแผนการจัดเรียนรู้พร้อมกับบันทึกผลการเรียนรู้ อาจารย์ใช้คำว่าพร้อมบันทึกผลการเรียนรู้แปลว่า แผนการเรียนรู้นั้นต้องถูกใช้แล้ว แผนใดที่ไม่ถูกบันทึกแปลว่าแผนนั้นไม่ได้ถูกใช้ ดังนั้นแผนการเรียนรู้ในรอบนี้คือเราต้องการให้นักศึกษาไปลองใช้แผนนะคะ เทอม practicum 1เราให้2แผน ไปลองดูก่อนว่าอยู่จากการห้องเรียนได้ไหม practicum 2ก็คือคุณต้องใช้ 8 แผนนะคะ 8 แผนที่สามารถเรียนรู้ได้เลยว่าเราจะจัดการห้องเรียนยังไง เพราะมันจะส่งผลต่อการออกแบบนะคะ การออกแบบผลการเรียนรู้ของผู้เรียนหรือที่เราเรียกว่าการทดสอบผลสัมฤทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นใน practicum 2คุณจะออกแบบ 8 แผนที่มันเป็นเซตซีรีส์ที่มีการกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ครอบคลุมทั้ง 8 แผนนะคะ ในกรณีที่ใช้ 8 แผนในระดับชั้นเดียวกัน หรือบางเอกที่มันเป็น 4 แผนก็คือมีแค่ 4 สัปดาห์นะคะ คือสัปดาห์ละ 1 แผนก็จะเป็น 4 แผน แต่ถ้าคุณใช้อย่างนี้คุณต้องใช้ 2 ระดับนะคะ ก็มีการทดสอบทั้ง 2 ระดับ มีการออกข้อสอบมีหลักการในการเอาการออกข้อสอบไปใช้ มีหลักการในการวัดประเมินผล แล้วก็มีการวิเคราะห์ผู้เรียนจากผลสัมฤทธิ์ที่ได้ว่านักเรียนมีการพัฒนามากขึ้นหรือน้อยลงเพียงใดนะคะ นี่คือการออกแบบการทดสอบแล้วก็รายงานผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนซึ่งจะมีอยู่ในส่วนของ practicum 2แต่ใน practicum 1เราไม่ได้ให้นักศึกษา ออกแบบใช่ไหมคะ practicum หนึ่งก็คือเราให้นักศึกษาเนี่ยไปลองสังเกตผู้เรียนเราจึงใช้คำว่าแบบบันทึกผู้เรียนรายกรณีนะคะจำนวน10คนคือบันทึกว่าเด็กมีลักษณะเด่นมีอัตลักษณ์มีความชอบไม่ชอบมีลีลาการเรียนรู้แบบไหนอันนี้คือใน practicum หนึ่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นในส่วนที่นักศึกษาจะทำนะคะทั้งหมดที่ทำมันจะเป็นองค์ประกอบร่วมที่ทำให้นักศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติหน้าที่ของครูรวมทั้งการศึกษาเทคนิคการสอนซึ่งมันจะสะท้อนออกมาจากเรื่องของการทำแบบรายงานการสังเกตการจัดการเรียนรู้อาจารย์ยังย้ำว่าการสังเกตการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมแปลว่าไปช่วยครูในห้องเรียนเราไม่ได้สอนแต่เราไปช่วยดูแลเด็กไปช่วยอธิบายไปช่วยแจกใบงานไปช่วย กำกับดูแลคือมีส่วนร่วมในห้องเรียนแล้วก็สังเกตเรียนรู้เทียบเคียงว่าคุณครูเขาสอนหัวข้อนี้เขาสอนอย่างไรแล้วเราก็มาบันทึกเอามาตกตะกอนแล้วก็มาสะท้อนเพื่อให้มันกลายเป็นชุดความรู้เมื่อเราไปอยู่โรงเรียนเราก็สามารถนำชุดความรู้นี้ไปใช้ได้ภาคเรียนที่1ไม่ได้สอนเยอะเราก็เลยให้สังเกตเยอะหน่อยก็คือ30ชั่วโมงนะคะ practicum 1 practicum 2ถ้านักศึกษาสอนแบบแผนก็จะเหลือเวลาในการสังเกตการสอนอยู่ประมาณ20ชั่วโมงคือเราคำนวณไว้ว่า อาทิตย์ละ5ชั่วโมงก็คือวันละชั่วโมงนั่นเองนะคะก็จะทำให้นักศึกษาสามารถมี กิจวัตรประจำวันเพื่อให้นักศึกษาเคยชินกับการเข้าสอนแล้วก็เรียนรู้การปฏิบัติตัวแล้วก็สุดท้ายจริงก็คือแบบรายงานการปฏิบัติงานในสถานศึกษา แบบรายงานสถานการปฏิบัติงานในสถานศึกษาก็คือแบบสรุปค่ะรายงานทั้งหมดเลยไม่ใช่สรุปย่อๆแต่มันคือการรายงานทั้งหมดว่าคุณได้อะไรคุณเรียนรู้อะไรแล้วก็เอาไปประยุกต์หรือปรับใช้ได้อย่างไรอันนี้คือรายละเอียดในการฝึกปฏิบัตินะคะซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดค่าคะแนนนักศึกษาดูในคู่มือฝึกได้อีกครั้งหนึ่งนะคะศึกษาดีๆนะคะรายละเอียดตรงนี้มันนักศึกษาจะได้รู้ว่าแต่ละอย่างที่ทำมันมี ผลต่อคะแนนความสมบูรณ์ของชิ้นงานก็มีผลต่อคะแนนนะคะซึ่งตามหลักการวัดและประเมินผลของรายวิชานี้ก็คือเราตัดตามเกณฑ์นะคะโดยคะแนนในส่วนของเอกสารคือ70คะแนนประเมินมาจากโรงเรียนคือส่วนของครูพี่เลี้ยงเนี่ย30 90คือ A ต่ำกว่า C ฝึกใหม่หรือมีชั่วโมงฝึกประสบการณ์ไม่ถึง90ชั่วโมงก็ต้องฝึกใหม่เช่นเดียวกันดังนั้นอย่าลืมดูแล take care ตัวเองนะคะในส่วนของการฝึกประสบการณ์ด้วยการลาทุกครั้งต้องมีจดหมายลาถ้าไม่มีจดหมายลาเราถือว่าขาดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลต่อการปฏิบัติราชการหรือชั่วโมงการฝึกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่นักศึกษาจะไปฝึกนักศึกษาอย่าลืมทบทวนนะคะข้อคิดข้อตกลงที่เราเคยคุยกันไปแล้วก็คือนักศึกษาคณะครุศาสตร์ต้องเป็นคนเก่ง ดี มีน้ำใจนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีกิริยามารยาทนอบน้อมอ่อมตนแต่งกายเรียบร้อยงดงามนะคะ มีลักษณะของความเป็นจิตอาสา พร้อมที่จะช่วยเหลือพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะในเรื่องต่างๆ มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายนะคะ รวมทั้งเป็นคนที่มีทักษะทางด้านวิชาการแล้วก็วิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเองเรียนรู้ศึกษาหรือพัฒนานะคะ ต้องเป็นผู้ที่พร้อมจะเรียนรู้ แล้วก็กรณีที่ได้รับมอบหมายต่างๆ ก็สามารถที่จะออกแบบชิ้นงานพัฒนาชิ้นงาน แล้วก็การสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดงานที่มีคุณภาพ แล้วก็สุดท้ายก็คือมีบุคลิกภาพวางตัวเหมาะสม มีความเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนรวมทั้งเป็นครูยุคใหม่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดแอลกอฮอล์และอบายมุขเพราะนั้นหวังว่า1เดือนที่นักศึกษาไปอยู่ในโรงเรียนนะคะ จะทำให้นักศึกษามีศักยภาพประสิทธิภาพ และมีความพร้อมสำหรับการไปเป็นครูแบบเต็มรูปแบบในภาคเรียนหน้า และภาคเรียนต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้นักศึกษามีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ ในช่วงของตัวการเรียนรู้1เดือนนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เรียนรู้และก็พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพนะคะ โดยเปิดใจในการเรียนรู้สู้งาน รู้จักการสร้างสรรค์พัฒนานะคะ กิริยามารยาทก็งดงามวาจาชวนฟังนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราได้รับความชมเสมอว่านักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเป็นผู้ใส่ใจในทุกงานนะคะ ก็หวังว่ารอบนี้นักศึกษาก็จะรักษาชื่อเสียงมหาวิทยาลัยเช่นทุกครั้งหรือทุกคนที่เราช่วยกันรักษากันมา ชื่อที่คุณเอาไปด้วยไม่ใช่เฉพาะชื่อตัวคุณเอง แต่มันเป็นชื่อของมหาวิทยาลัย รักบ้านอย่าทำลายบ้านนะคะ แล้วก็สุดท้ายสุดที่จะฝากก็คือนักศึกษาอย่าลืมลงทะเบียนในระบบการปฐมนิเทศนะคะ หลังจากที่นักศึกษาศึกษาคู่มือแล้ว ดูวิดีโอแล้วเข้าไปดูศึกษาระบบแล้วนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ ระบบจะเปิดเพื่อให้นักศึกษาลงระบบนะคะ ยืนยันว่านักศึกษาไปถึงโรงเรียนแล้วทำกระบวนการต่างๆ เรียบร้อยแล้วก็ยืนยันในระบบ ระบบจะปิดวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ เพื่อให้นักศึกษาตรวจสอบยืนยันว่านักศึกษาได้ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพตามข้อมูลที่ศูนย์ฝึกมีอยู่ แล้วก็พบกันหลังจากครบ 1 เดือนนะคะ ก็ค่อยกลับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่มหาวิทยาลัยขอให้มีความสุขกับการเรียนรู้ใน 1 เดือนนี้ขอบคุณค่ะ